สวัสดีเจ้า ต้านผู้ฟังเจ้า ต้อนฮับต้านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายก๋านผู้ว่าพบประชาชนประจ๋ำสัปดาห์นี้นะเจ้า ก็เป๋นแหมรายก๋านนึ่งตี้เฮาจะได้ติดต๋าม ว่าต้านผู้ว่าราชก๋านจังหวัดพะเยาของเฮานะเจ้า ก็คือต้านผู้ว่าชูชาติ กีฬาแปงเนี่ย ต้านได้ไปปฏิบัติภารกิจอะหยังตี้ไหนพ่องนะเจ้า ก็เป๋นรายก๋านนึ่งตี้ต้านสามารถตี้จะฟังได้นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นตางสถานีวิทยุหลักนะเจ้า สถานีวิทยุชุมชนบางตี้ แล้วก็เสียงต๋ามสายของตางส่วนท้องถิ่นเจ้า สัปดาห์นี้ สาวแม่ต๋ำ หรือว่าสุดา ดูงาม ฮับทำหน้าตี้ดำเนินรายก๋านเจ้า เฮาไปทักทายกับต้านผู้ว่าราชก๋านจังหวัดพะเยาของเฮากั๋นก่อนเจ้า สวัสดีเจ้าต้านผู้ว่าเจ้า
สวัสดีครับ คุณสุดา สาวแม่ต๋ำ ท่านผู้ฟัง พ่อแม่พี่น้องชาวพะเยาทุกท่านครับ
ก็มีหลายเรื่องในรอบสัปดาห์นะเจ้า
ครับ
ตี้เฮาจะได้มาติดต๋ามกั๋น เรื่องแรกเลยบ่เจ้า ก็คือก๋านจัดโครงก๋านบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติของตางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพะเยาเจ้าต้านผู้ว่าเจ้า
ครับ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม เป๋นกิจกรรมต่อเนื่องในช่วงของเดือนมหามงคล เจ้า เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 87 พรรษา เจ้า 5 ธันวาคม 2557 ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ พิธีถวายสักการะราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ มีการจุดเทียนชัยถวายพระพร แล้วก็แต่ละหน่วยงาน แต่ละองค์กร แต่ละอำเภอ ตำบล หมู่บ้านก็คึกคักกั๋นนะครับ เจ้า ในการแสดงออกทางความจงรักภักดีนะฮะ ความสามัคคีของคนไทยเฮานะครับ ซึ่งก็ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องกั๋นมานะฮะ ค่ะ ในวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ วัดศรีคมคำ ครับ ทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพะเยา โดยท่าน ผอ. วิจิราวรรณ ชัยวุฒินะครับ เจ้า ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพะเยา ก็ได้ร่วมกันจัดโครงการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติขึ้นนะครับ เป็นโครงการที่ได้นำเอาบรรดาอาสาสมัครคุมประพฤติจากแต่ละอำเภอนะครับ แล้วก็จากผู้ถูกคุมประพฤติที่อยู่ในการดูแล
ค่ะ
ของทางราชการ เอามาร่วมทำกิจกรรมเพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับ เฉลิมพระเกียรติ คือทำความดีถวายนะครับ ก็เพื่อให้แต่ละคนนั้นได้มีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะประพฤติปฏิบัติตนสนองคุณแผ่นดิน เป็นการแสดงกตเวทิตาคุณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสมหามงคลดังกล่าวนะครับ เจ้า ซึ่งก็ ได้ร่วมกั๋นถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป๋นพลเมืองดีของประเทศชาติ และเป๋นพลังของแผ่นดิน พร้อมตี้จะได้น้อมนำแนวทางพระราชดำรัส ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป๋นแนวทางในก๋านดำรงชีวิตนะครับ แล้วก็จะได้อยู่ร่วมกั๋นด้วยความปกติสุขนะครับ ก็ได้มาพร้อมเพรียงกั๋นนะครับ เจ้า แล้วก็ได้ร่วมประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวนะครับ กล่าวคำปฏิญาณตนกั๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จ้วยกั๋นพัฒนาเผี้ยววัดนะครับ กวาดวัดเผี้ยววัดอะไรต่างๆ ก็
เจ้า
ถือว่าทำประโยชน์นะครับ ให้กับวัดวาอารามตวย แล้วก็เป๋นก๋านทำความดีนะครับ เพื่อถวายในหลวง อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะฮะ ที่ได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ บ่ว่าจะอยู่ในฐานะตำแหน่งในสถานที่ใดนะครับ เจ้า ก็ทุกคนก็มีโอกาสที่จะทำความดีด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
เจ้า มาตี้กิจกรรมเดินรณรงค์รวมพลังต่อต้านคอร์รัปชันสากลตี้ทางจังหวัดจัดขึ้นเจ้า ท่านผู้ว่าเจ้า
ครับ ในวันตี้ 9 ธันวาคมของทุกปี๋ เปิ้นถือว่าเป๋นวันต่อต้านก๋านคอร์รัปชันสากลนะครับ หมายถึงทั่วโลกเปิ้นน่ะนะฮะ
เจ้า
จะถือว่าวันตี้ 9 ธันวาคมเนี่ยเป๋นวันสำคัญของทุกๆ ประเทศที่จะต้องมาระลึกนึกถึงในเรื่องตี้จะได้จะหื้อในบ้านเมืองในสังคมนั้นจะบ่มีปัญหาเรื่องของก๋านทุจริต ก๋านคอร์รัปชันขึ้นนะครับ ในปี๋นี้ทางสำนักงาน ปปช. หรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามก๋านทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการของจังหวัดพะเยาเฮานะฮะ โดยท่าน ผอ. ณภัทรนะครับ ก็ได้จัดหื้อมีกิจกรรมเดินรณรงค์รวมพลังต่อต้านก๋านทุจริตขึ้นนะครับ เจ้า โดยเริ่มตั้งแต่ 7 โมงเกิ่งเมื่อเจ๊านะครับ ก็มีบรรดานักเรียนนักศึกษาก็ได้ไปพร้อมกั๋นตี้บริเวณศาลหลักเมืองพะเยานะครับ แล้วก็ถึงเวลาก็ได้เดินพร้อมกั๋นนะครับ พร้อมกับวงดุริยางค์ต่างๆ เพื่อเป๋นก๋านประชาสัมพันธ์รณรงค์หื้อผู้คนในเมืองพะเยาเฮาได้ฮู้ถึงว่ามีวันสำคัญเกิดขึ้น เดินมา ก็มาตี้ลานข่วงวัฒนธรรม อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ฮิมกว๊านพะเยานะครับ มาถึงประมาณช่วงประมาณ 8 โมงเกิ่งนะครับ ณ ตี้นั่นก็มีบรรดาส่วนราชการต่างๆ ของจังหวัดพะเยาก็ทุกๆ หน่วยงานนะครับ ทั้งส่วนภูมิภาค ส่วนกลาง รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ประธานสภา ปลัดเทศบาล อบต. นะครับ ผู้อำนวยการ หัวหน้าส่วนการคลัง หัวหน้าช่างทั้งหลายก็มาร่วมกั๋นนะครับ ก็มีมาจ๋ำนวนนักพอสมควรนะครับ ก็เต็มลานนะครับ พอถึงเวลาประมาณ 9 โมง ผมก็ได้ฮับเชิญหื้อเป๋นประธานในก๋านตี้จะเปิดงาน ซึ่งทางท่าน ผอ. ณภัทรก็ได้เป๋นผู้อ่านสาร
เจ้า
แล้วก็กล่าวรายงานก๋านจัดงานนะครับ แล้วก็ได้เชิญทางผมได้กล่าวเปิด ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นก็ ได้ร่วมกั๋นทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม สื่อมวลชน นักเรียน นักศึกษาก็มาร่วมกั๋นนะครับ เพื่อที่จะได้ร่วมฮับฮู้ร่วมกั๋น แล้วก็จะได้ร่วมกั๋นแสดงเจตนารมณ์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เพื่อเป็นการสร้างทัศนคติ
เจ้า
ค่านิยมในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นในสังคมไทย แล้วก็ได้สร้างการมีส่วนร่วม เพื่อป้องกันการปราบปรามการทุจริต เพราะว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นปัญหาของเมืองไทยเฮาในขณะนี้ที่
เจ้า
เป็นสิ่งที่มีข้อสงสัยกั๋น แล้วก็เป็นประเด็นของวิกฤตการเมือง ที่ต้องการให้มีการปฏิรูปปรับปรุงประเทศครั้งใหญ่นะครับ
เจ้า เจ้า
มันบอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่มีปัญหาคอร์รัปชันนักขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์หรือชื่อเสียงของประเทศ ซึ่งเดิมเมื่อปี๋ 2555 นั้นประเทศไทยมีคะแนนภาพลักษณ์คอร์รัปชันจากเทียบกับแต่ละประเทศนะครับ ของเฮาได้ 37 คะแนน จากคะแนนเต็ม 100 ยังบ่เถิงเกิ่ง พอปี๋ 56 ก็ลดลงไปเหลือ 35 คะแนนจากเต็ม 100 แถม
เจ้า
นะครับ อยู่ในอันดับตี้ 102 ก็ดีขึ้นมาหน่อย
เจ้า
ก็ลดลงไปกั๋นนะ แต่ว่าอยู่ในอันดับตี้ 102
102
จากทั้งหมดทั่วโลกตี้เปิ้นจัดอันดับกั๋นไว้ 177 ประเทศนะครับ แต่ว่าปี๋ตี้ผ่านมานี่ก็
เจ้า
ล่าสุดก็ฮู้สึกว่าดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ดีขึ้นมาหน่อย อยู่ลำดับตี้ 85
บ่เถิง 100 นะเจ้าเนาะ
หันว่าจะพยายามขยับขึ้นมาถึงระดับตี้ 50 นี่นะฮะ
เจ้า
ครับ ซึ่งทางสำนักงาน ปปช. เปิ้นได้หันความสำคัญเรื่องนี้ตี้จะหื้อทุกภาคส่วน เพราะว่าลำพังเฉพาะหน่วยงานเปิ้นหน่วยงานเดียวก็ยังบ่ได้
เจ้า
ฉะนั้นต้องร่วมมือกั๋นทุกภาคส่วนตี้จะจ้วยเป๋นหูเป๋นต๋า จ้วยกั๋นป้องกั๋น คนไหนตี้กึ๊ดจะทำในสิ่งตี้บ่ถูกต้องก็ต้องคอยสะกิด คอยเตือน คอยห้าม คอย ถ้าบ่ฟังกั๋นก็จะต้องใช้มาตรการทางปกครอง ทางกฎหมาย
เจ้า
นะครับ ก็ต้องมีเครือข่ายหูต๋าทั้งภาคประชาชน ทั้งภาครัฐวิสาหกิจ เครือข่ายเด็กเยาวชน สื่อมวลชนต่างๆ ก็ต้องร่วมมือกั๋นนะครับ ก็ทำหื้อได้ฮู้ว่าวันตี้ 9 ธันวาคมของทุกปี๋นั้นเป๋นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ตี้เฮาจะต้องได้ระลึกถึงความสำคัญเรื่องนี้ แล้วก็จะต้องจ้วยกั๋นดูแลหื้อบ้านเมืองมันดีขึ้นนะครับ
เจ้า
อันนี้ก็จังหวัดพะเยาเฮาก็ถือว่าเป๋นจังหวัดนึ่งตี้จะต้องมีหน้าตี้ตี้ต้องร่วมมือในการสนองนโยบายเรื่องดังกล่าวนะครับ พร้อมกั๋นนั้นก็ได้ร่วมกั๋นกล่าวคำปฏิญาณว่าจะตั้งมั่นปฏิบัติตนยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ถือว่าการป้องกันปราบปรามการทุจริตเป๋นภารกิจของทุกๆ คน แล้วก็จะรวมพลังกั๋นตี้จะ ยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้องต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบเพื่อให้สังคมไทยไปสู่สังคมแห่งความถูกต้องเป็นธรรมตลอดไปนะครับ อันนี้
เจ้า ก็เป๋นพลังของคนพะเยาทุกหมู่เหล่าตี้ท่านผู้ว่าได้บอกเฮาตะกี้นะเจ้า มาตี้เรื่องของก๋านประชุมเชิงปฏิบัติก๋านเพื่อทบทวนแผนพัฒนาจังหวัด รวมถึงแผนปฏิบัติราชการประจ๋ำปี๋ของจังหวัดพะเยา อันนี้เป๋นปี๋ 59 แล้วเจ้า ท่านผู้ว่าเจ้า
ครับ ก็วันพฤหัสที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ศาลากลางจังหวัดพะเยาก็มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดระหว่างปี๋ พ.ศ. 2557 ถึง 2560 ซึ่งเป๋นแผน 4 ปี๋ แล้วก็ เจ้า แผนปฏิบัติราชการประจ๋ำปี๋ของจังหวัด เจ้า ประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2559 ซึ่งเป๋นกระบวนการขั้นตอนตี้คณะกรรมการนโยบาย ค่ะ ว่าด้วยการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ เปิ้นได้กำหนดกรอบขั้นตอนวิธีการในการดำเนินงาน ดำเนินการไว้นะครับ ว่าการบริหารการพัฒนาแต่ละจังหวัดนั้นจะต้องมีแผนล่วงหน้า 4 ปี๋ และแผนแต่ละปี๋นั้นก็จะต้องมีการทบทวนหื้อเป๋นปัจจุบัน
โอ้
นะครับ
เจ้า
ในปี๋ 2559 ในปี๋หน้านะครับ เฮาก็ต้องเตรียมไว้ล่วงหน้า บ่ใจ้พอเถิงปี๋แล้วเฮามาทำมันบ่ได้ ต้องทำล่วงหน้าอย่างน้อย 1 ปี๋ขึ้นไปนะครับ
เจ้า เจ้า
ซึ่งจังหวัดพะเยาก็ได้เชิญส่วนราชการต่างๆ นะครับ ทั้งระดับจังหวัด ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนภาคเอกชน ภาคประชาสังคม อำเภอต่างๆ นะครับ มาประชุมกั๋น เพื่อที่จะได้มาเน้นย้ำกั๋นว่าจังหวัดพะเยาเฮาได้กำหนดวิสัยทัศน์ก๋านพัฒนาจังหวัดตี้กำหนดไว้ว่าหื้อเป๋นแหล่งผลิตเกษตรปลอดภัย
เจ้า
สังคมเข้มแข็ง พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน พร้อมกับกำหนดจุดยืนทางยุทธศาสตร์จังหวัดพะเยาเฮาว่า สภาพพื้นที่จังหวัดพะเยาอย่างเนี้ย เฮาจะเน้นทิศทางใดในก๋านพัฒนาบ้านเมือง
เจ้า
ซึ่งก็ยังคงความสำคัญไว้ห้าเรื่องสำคัญ คือหนึ่ง เฮาเน้นในเรื่องของก๋านเป๋นแหล่งผลิตข้าวปลอดภัย ข้าวอินทรีย์ เพื่อพัฒนาสู่ตลาดอาหารสุขภาพของอาเซียน ในประก๋านตี้สองก็พัฒนาหื้อพะเยาเฮาเป๋นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรม หื้อเชื่อมโยงกับประชาคมอาเซียน ประก๋านตี้สาม ส่งเสริมก๋านค้าชายแดน และเชื่อมโยงประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง แล้วก็กลุ่มประเทศบิมสเทคทางด้านตะฝั่งตะวันตกนะฮะ แล้วก็
เจ้า
อาเซียนตวย
เจ้า
เพราะสิ้นปี๋หน้า 58 เฮาก็ต้องเป๋นหนึ่งใน 10 ประเทศตี้จะต้องรวมเป๋นอาเซียน เรื่องตี้สี่ก็เฮายังคงหื้อความสำคัญตี้จะหื้อจังหวัดพะเยาเฮาเป๋นศูนย์กลางยางพาราแห่งล้านนาตะวันออกในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง ซึ่งมีพะเยา เชียงฮาย แพร่ น่านเนี่ยนะครับ และเรื่องตี้ห้าสุดท้ายก็คือ เฮาจะต้องเน้นในเรื่องก๋านพัฒนาคน พัฒนาสังคมชุมชนเฮาหื้อมีความเข้มแข็ง พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน
เจ้า
อันนี้เป๋นห้าเรื่องใหญ่ ในก๋านกำหนดเป๋นวิสัยทัศน์ของจังหวัดพะเยาในช่วง 4 ปี๋
เจ้า
ตั้งแต่ปี๋ 57 เถิง 60
เจ้า
ปี๋ 59 เฮาก็ยังจะต้องกลับมาดูแถมว่าสิ่งนี้เฮาจะทำในเรื่องใดพ่อง หื้อมันอยู่ในแนวนี้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งได้มอบหมายหื้อผู้ร่วมประชุมได้จ้วยกั๋นพิจารณาทบทวนว่าสิ่งตี้เฮาได้กำหนดไว้เนี่ย เฮาจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือไม่จะใด อันไหนตี้มันทำแล้วในปี๋ 57 เจ้า หรือตี้ผ่านมามันดี เฮาจะขยายผลต่อยอดจะใดหื้อเกิดประโยชน์กับปี้น้องคนพะเยาเฮาตั้ง 500,000 คนเนี่ยนะครับ เจ้า เพราะส่วนใหญ่ก็อยู่ในอาชีพภาคเกษตรเถิงร้อยละ 65 เฮามีเนื้อตี้ทั้งจังหวัดพะเยา 3,900,000 ไฮ่ เป๋นพื้นตี้ป่าไป 2 ล้านป๋ายนะ 52 เปอร์เซ็นต์
เจ้า
เป๋นพื้นตี้ก๋านเกษตรล้านป๋ายนะครับ
เจ้า
ก็เฮามีพืชเศรษฐกิจสำคัญ บ่ว่าจะเป๋นข้าวยางพารา พืชไร่ไม้ผล เป๋นประเภทไม้อะหยังอะ ลำไย ลิ้นจี่ พวกนี้นะครับ เป๋นพื้นตี้ทำนา 657,000 ไร่ ปลูกพืชไร่ 230,000 ไร่ ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น 138,000 ไร่ และพื้นที่เกษตรอื่นแถม 80,000 กว่าไร่ แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจ เฮาก็ได้เอาข้อมูลมาทบทวนกั๋นว่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมหมายถึงว่ามูลค่าสิ่งต่างๆ ตี้เฮาคิดเป๋นค่าเป๋นสิน
เจ้า
ขึ้นมาในจังหวัดพะเยาเฮา ช่วงตี้ผ่านมาเฮามีมูลค่า 27,000 กว่าล้านบาท ผลิตภัณฑ์ตี้มีมูลค่าสูงสุดก็มาจากสาขาด้านเกษตรกรรม เฮามีรายได้ต่อคนต่อหัวเฉลี่ย จังหวัดพะเยาอยู่ตี้ 50,000 บาทนะครับ อยู่ในลำดับตี้ 14 ของภาคเหนือ ภาคเหนือเฮามี 17 จังหวัด จังหวัดพะเยาอยู่ลำดับตี้ 14 ก็ยังอยู่ท้ายๆ เปิ้นอยู่
เจ้า
ลำดับตี้ 57 ของประเทศ มีอยู่ 76 71 77 จังหวัดเถิงกรุงเทพฯ เนี่ย
เจ้า
เฮาอยู่ 57 ก็ค้างเถิง 20 จะอยู่สุดท้าย <laughs> ก็อยู่ค่อนข้างท้าย
เจ้า
เพราะฉะนั้นจะหันได้ว่าภาคเกษตรเนี่ยมันมีผลต่อเศรษฐกิจในมวลรวมของจังหวัดพะเยา
เจ้า
โดยเฉพาะจังหวัดพะเยาเฮายังถือว่าเป๋นแหล่งปลูกข้าวตี้สำคัญของภาคเหนือตอนบน โดยเฉพาะเฮามีข้าวหอมมะลิตี้มีจื้อเสียง เป๋นสินค้าระดับพรีเมียมเกรดนะฮะ เจ้า หรือว่าสินค้าคุณภาพ เป๋นพืชเศรษฐกิจหลักนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกั๋นประเทศไทยเฮาก็ยังถือว่าส่งออกข้าวแต่เดิมเป๋นแชมป์เนาะ เดี๋ยวนี้เป๋นอันดับ 2 ของอาเซียน
เจ้า
นะฮะ ในเอเชียโดยระดับโลกเลยนะครับ
โอ้
ซึ่งเฮาก็จะต้องมาดูกั๋นในเรื่องตี้จะต้องดูแลปี้น้องเกษตรกรในเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องก๋านหื้อความฮู้ปี้น้องเกษตรกร
เจ้า
ก๋านบำรุงดิน ซึ่งแต่ละปี๋ก็ใจ๊งบประมาณบ่ใจ้น้อยนะฮะ ในก๋านไปสนับสนุนแผนงานโครงก๋านต่างๆ ตี้หื้อทางหน่วยงานด้านเกษตรลงไปจ้วยดูแลปี้น้องเกษตรกร อบรมพ่อง ปรับปรุงบำรุงดิน หื้อเรื่องเมล็ดพันธุ์ เรื่องก๋านหื้อคำแนะนำวิชาการ ป้องกันปราบปรามศัตรูพืช ดูแลตลอด
เจ้า
แม้กระทั่งก๋านขึ้นทะเบียนเกษตรกรอย่างต่างๆ
โอ้
ก็พยายามดู รวมทั้งตลาดในเรื่องของ เจ้า ก๋านหาตลาดจำหน่าย โดยเฉพาะโครงก๋านตี้สำคัญต๋ามนโยบายรัฐบาลตี้ผ่านมา ปี๋นี้บ่มีเรื่องรับจำนำ ก็พยายามจ้วยดูแลเรื่องก๋านลดต้นทุน
เจ้า
แล้วก็มีตลาดนัดข้าวเปลือก ซึ่งทางการค้าภายใน ทางหน่วยงานพาณิชย์ก็ช่วยดูแลส่วนหนึ่ง ก็ปี๋นี้ก็ราคาก็ปอไปได้ อยู่ระดับประมาณเกวียนละ 10,000 โดยเฉลี่ยนะฮะ
เจ้า
ก็พี่น้องเกษตรกรก็พอจะอยู่ได้นะฮะ ก็คิดว่าปี๋นี้ก็คงฤดูกาลนี้ก็คงจะ น่าจะบ่มีปัญหาในเรื่องของราคาข้าวอย่างต่างๆ นะครับ รายได้ของพี่น้องครัวเรือนตี้ตกเก๋ณฑ์ต่ำกว่า 30,000 เฮาก็ยังมี 2,000 กว่าครัวเรือน เนี่ยจะใดจะหื้อเปิ้นได้ป๊นจากเก๋ณฑ์ขั้นต่ำ พร้อมกั๋นนั้นในเรื่องเกี่ยวกับก๋านดูแลพื้นที่ชายแดนต่างๆ ตี้เฮามีด่านบ้านฮอกอยู่ ตี้จะต้องพัฒนาหื้อเป๋นจุดผ่านแดนถาวรนะครับ เฮาก็จะต้อง <coughs> จ้วยกั๋นพัฒนาขับเคลื่อนต่อไป เรื่องโคขุนดอกคำใต้ตี้มาเล่าหื้อฟังหลายครั้ง
เจ้า
อันนี้ก็จะต้องเน้นย้ำตี้จะต้องพัฒนากั๋น เพื่อหื้อเป๋นจื้อเสียง เป๋นแบรนด์ของจังหวัดพะเยาหื้อได้ ทั้งในด้านวัตถุดิบ ทั้งด้านคุณภาพ เรื่องก๋านตลาดจะต้องวางแนวทางกรอบให้ชัดเจน
เจ้า
ด้านสังคมเฮาก็จะต้องดูในเรื่องตี้จะหื้อเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาทั้งหมดเนี่ย มีความสงบร่มเย็น หื้อเป๋นเมืองน่าอยู่นะ เพราะตี้ผ่านมาเปิ้นก็จัดอันดับว่าพะเยาเป๋นอันดับ 6
เจ้า
เรื่องของเมืองน่าอยู่ เฮาก็จะต้องหื้อเป๋นเมืองน่าอยู่แต๊ๆ แหล่งท่องเที่ยวทั้งตี้เป๋นวิถีชีวิตวัฒนธรรม ว่าจะเป๋นกว๊านพะเยา พระเจ้าตนหลวง พระเจ้านั่งดิน น้ำตกภูซาง หลายๆ แห่งตี้มีอยู่ เฮาก็คงต้องจ้วยกั๋น ในเรื่องเกี่ยวกับก๋านท่องเที่ยวในเชิงวิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆ ด้านสิ่งแวดล้อมจะต้องดูแลกั๋น เรื่องหมอกควันไฟป่า เจ้า ก็จะใก้เข้ามาแล้วก็จะต้องป้องกั๋นกั๋น ก๋านบุกรุกพื้นที่ป่า ภัยธรรมชาติต่างๆ จะเยียะจาใด ก๋านป้องกั๋นภัยแล้ง สร้างฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติ เฮาก็จะทำกั๋นต่อนะครับ ด้านความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน เรื่องยาเสพติด เรื่องปัญหาต่างๆ ก็จะต้องดูแลกั๋นอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้เอามาอู้มาจ๋ากั๋น เพื่อหื้อทุกฝ่ายได้กลับไปดูในบทบาทภารกิจของสายงานหน่วยงานตัวเอง เพื่อที่จะหื้อแผนต่างๆ นั้นได้สอดคล้องกับความเป็นจริง
เจ้า
และเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาเฮาครับ อันนี้ก็ได้อู้ได้จ๋าได้ฝากข้อคิดความเห็นกั๋นไป พร้อมกั๋นนั้นก็มีทางวิทยากร คือ ดร. นาวิน พรหมใจสา จากมหาลัยราชภัฏเชียงฮาย เปิ้นก็มาเป๋นวิทยากร มาถ่ายทอด มาแนะนำวิธีคิดวิธีกรอบในก๋านทำงานต่างๆ เนี่ยจะใดจะหื้อมันเป๋นหมวดหมู่ เป๋นระบบ แล้วก็เป๋นมาตรฐานทางด้านเอกสาร ทางวิชาการตี้จะได้นำไปสู่ก๋านปฏิบัติหื้อไปสู่ความสำเร็จนะครับ เจ้า อันนี้ก็ได้ร่วมมือกั๋นประชุมอู้จ๋ากั๋นก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ค่ะ ก็ขอบคุณในทุกภาคส่วนตี้ได้มาร่วมประชุมปรึกษาหารือ ก็ร่วมหื้อข้อคิดเห็นกั๋นอย่างดีครับ
เจ้า อันนี้ก็เป๋นเรื่องแผนปฏิบัติของจังหวัดนะเจ้า มาปิดท้ายกับอันรายก๋านผู้ว่าพบประชาชนประจ๋ำสัปดาห์นี้กับงานฤดูหนาวและงานสืบสานของดีจังหวัดพะเยาเจ้า ท่านผู้ว่าเจ้า
ครับ ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เมื่อแลงตะวาวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคมในช่วงค่ำนะครับ ก็ได้มีพิธีเปิดงานฤดูหนาวและงานสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยาประจำปี 2557 ซึ่งเป๋นงานประจ๋ำปี๋ของจังหวัดพะเยา ซึ่งจัดเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ เจ้า ปี๋นี้ก็จัดตี้เดิมบริเวณสนามก๋างเวียงพะเยาเฮานะครับ ใก้ๆ กับสถานีขนส่งจังหวัดพะเยา ปี๋นี้ก็มีก๋านปรับปรุงในเรื่องของก๋านจัดงานหลายเรื่อง ทั้งในเรื่องของผังบริเวณก๋านจัดงานนะครับ บ่ว่าจะเป๋นก๋านจัดร้านของส่วนราชก๋านต่างๆ เจ้า ร้านของกาชาดจังหวัดพะเยา เจ้า เวทีก๋างต่างๆ นะครับ ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ละวันนั้นก็มีกิจกรรมน่าสนใจ๋มากมาย เจ้า นะครับ วันแรกตะวาวันศุกร์ตี้ 12 ธันวาคม เจ้า ก็มีก๋านประกวดนางสาวพะเยารอบแรก เจ้า มีก๋านประกวดฮ้องเพลงของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง อบต. เทศบาล ท้องที่ท้องถิ่น เจ้า สามอำเภอ มีอำเภอเมือง พะเยา ดอกคำใต้ แม่ใจ วันนี้วันเสาร์ตี้ 13 ก็ เจ้า มีคอนเสิร์ตนะ ศิลปินเคลิ้ม แล้วก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ตี้ 14 ก็จะมีประกวดแม่เฮือนงามนะ ปี๋นี้เป๋นปี๋แรก
ต้องไปเชียร์
<laughs> แล้วก็ประกวดฮ้องเพลงของอำเภอจุน เชียงม่วน ภูกำยาว แล้ววันจันทร์ตี้ 15 ก็มีคอนเสิร์ตศิลปินกระแตกระต่ายอาร์สยาม
โอ้ เจ้า
อังคารตี้ 16 ก็มีประกวดนางสาวพะเยารอบตัดสิน พร้อมกับก๋านฮ้องเพลงของนักร้องกิตติมศักดิ์ หมายถึงมาฮ้องแล้วเสียสตางค์เพลงละ 1,000 เพลงละ
ของท่านตวย
1,000 แล้วก็วันพุธตี้ 17 ก็มีคอนเสิร์ตศิลปินฟิล์มบงกช
ค่ะ
วันพฤหัสตี้ 18 ก็มีประกวดแม่เฮือนงามรอบตัดสิน และประกวดฮ้องเพลงอำเภอภูซาง เชียงคำ ปง
เจ้า
วันศุกร์ตี้ 19 ประกวดฮ้องเพลง To Be Number One แล้วก็มีคอนเสิร์ตศิลปิน Natural Sense นี่ก็
โอ้ Natural Sense เจ้า
แล้วก็วันเสาร์หน้าวันตี้ 20 ก็ประกวดฮ้องเพลงประสานเสียงของละอ่อนนักเรียน แล้วก็มีคอนเสิร์ตศิลปินเอ็ดดี้ตลาดแตก
อ๋อ เจ้า ม่วน เจ้า
แล้วก็คืนสุดท้ายอาทิตย์ตี้ 21 นะครับ อาทิตย์หน้าก็ประกวดฮ้องเพลงรักชาติร่วมสมัยประเภทเด็กนักเรียนเยาวชน เริ่มตั้งแต่บ่าย 3 แล้วก็ เจ้า มีก๋านประกวดร้องเพลงท้องที่ท้องถิ่นรอบตัดสินนะครับ แล้วก็มีก๋านออกรางวัลสลากกาชาด
นั่น ใครจะเป๋นเจ้าของรถวีออส
นะครับ เจ้า รถเก๋ง เป๋นรางวัลตี้ 1 นะครับ เจ้า บัตรละ 50 บาท หาซื้อกั๋นได้นะครับ ปี๋นี้ก็คงจะสร้างความสุขนะครับ พี่น้องคนพะเยา แล้วก็ผู้ที่ได้มาแอ่วชมกั๋นนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ เฮามีงานอยู่ 10 วันด้วยกั๋นนะครับ และหลังจากนั้นจังหวัดพะเยาก็ยังมีงานอื่นต่อมาแถมหลายๆ งาน บ่ว่าจะเป๋นงานเทศกาลดอกไม้งามของเทศบาลเมืองพะเยาของนายกจุฬาสนี พรหมเผ่า ก็เตรียมไว้จัดวันตี้ 25 ธันวาถึง 5 มกรา
อ๋อ ต่อเลย
นะครับ เจ้า ตี้ริมกว้านพะเยา แล้วก็ตี้อำเภอเชียงคำก็ฮู้สึกจะมีงานอย่างก็ 111 กำอะหยังบ่ฮู้นะ
อ๋อ เจ้า
มีแถมหลายงาน แล้วก็ 30 ธันวาคมก็มีงานตักบาตรสองแผ่นดิน
ตี้
ภูซาง ของดีศรีภูซาง อย่างก็ 29 30 วันตี้ 1 เนี่ย ส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ ก็จะมีงานหลายๆ ตี้นะครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนพะเยาเฮา ใก้ตี้ไหน สะดวกตี้ไหนก็ไปเยี่ยมไปแอ่วไปหื้อกำลังใจ๋กั๋นนะครับ ก็เพื่อหื้อเฮาได้มีความสุขใจ๋สุขก๋ายนะครับ แล้วก็จะได้ทำหื้อบ้านเมืองเฮามีความน่าอยู่กั๋น
เจ้า เฮาก็จะมีความสุขไปตวยนะเจ้า ครับ วันนี้ช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนเวลาหมดเจ้าต้านเจ้า
ครับ
ต้านมีหยังตี้จะฝากก่อเจ้า เวลามีงานนักๆ เองมักจะเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ ก็คงต้องระมัดระวังตวยนะฮะ ช่วงคนนักคนหลาย มีปอยมีงาน ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของก๋านเดินท่าเดินตางนะครับ ต้องระมัดระวังกั๋นตลอดเวลานะครับ ต้องนึกถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
เจ้า ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้า
ครับ
ท่านผู้ว่าชูชาติ กีฬาแปง วันนี้เวลาหมดเจ้า สองไม้ต๋ำ ลาท่านผู้ฟังกั๋นไปก่อนนะเจ้า ติ๊ดหน้าปะกับรายการผู้ว่าพบประชาชนใหม่ สำหรับติ๊ดนี้ สวัสดีแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ว่าเจ้า
ครับ สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ